เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับเกมดราก้อนบอล Dokkanbattle นะครับวันนี้ก็จะมาเปิดกาชาดราก้อนบอลฮีโร่กันนะครับบอกเลยว่าตอนแรกมีอยู่ประมาณไม่ถึง100เม็ดกิจกรรมเข้าปุ๊บรีบฟาร์มทันทีรู้สึกว่าตื่นเต้นกับตู้นี้มากเลยมัน คือเราก็รู้แหละว่ามันอาจจะไม่ได้ใช้ยาวนานแต่ว่าพอมาทีไรเนี่ยผมตื่นเต้นทุกรอบเลยนะตั้งแต่2ปีก่อนแล้วตั้งแต่ที่เบโต้4ร่างปกติมาครั้งแรกเนี่ยคราวเนี้ยเวลาผ่านไปเบโต้4ก็จะเป็นร่างใหม่แล้วนะครับซึ่งมาเถอะนะ ตอนนี้เรามีอยู่150เม็ดนะครับเปิดได้3 multi อย่างน้อยก็ทุกการเปิด1 multi เนี่ยมันลุ้นเบโต้ได้เว้ยเพราะว่าตู้เนี้ยอย่างที่บอกไปว่ามันการันตี feature อยู่แล้วแล้ว feature ปีนี้ก็มีอยู่ประมาณ5ตัวนะครับที่เป็นตัวใหม่ตัวเก่าก็มีเหมือนกัน <laughs> มันจะมี feature ตัวเกลืออยู่ด้านหลังตู้ที่ว่าในหน้าปกไม่ได้เอาเข้ามาใส่นะครับก็คือตัวละครเก่าอย่างคูเลอร์เมทัลแล้วก็ไอจาเนมบ้าล่างอะไรผมไม่รู้จาเนมบ้าแบ็กอ่ะเนี่ยสองตัวเนี้ยคือไอสองตัวเนี้ยครับมันได้อัปเกรดร่างก็จริงแต่ว่าผมไม่อยากได้ผมอยากได้ตัวใหม่ซึ่งเราอ่ะมีสิทธิ์ได้เป็นการันตี feature ด้วยดังนั้นมันก็ต้องวัดดวงกันหน่อยแล้วล่ะว่าจะได้ตัวอะไรกันในบรรดาทั้งหมดนี้ซึ่งแน่นอนว่าเบโต้ต้องมาก่อนอันดับแรกนะครับผมแค่ได้เบโต้มาแค่ตัวเดียวอ่ะคือปีนี้ไม่ต้องอะไรแล้วอ่ะปีนี้ก็ยิ้มแล้วดังนั้น150เม็ดคงไม่ใจร้ายเกินไปใช่ไหม ตู้โกสีเกลือไปแล้วตู้นี้ต้องไม่เกลือดิวะนะครับมาเรามาเริ่มเปิดกันเลยไม่ต้องเสียเวลานะครับเพราะเดี๋ยวมีอะไรให้เราทำอีกเยอะในกิจกรรมฮีโร่ปีนี้นะตัวละครตัวเก่าได้ EZA กันเพียบเลยมีคิวต่อเรียงตัวหลายคลิปแน่ๆดังนั้นทุกคนพร้อมยังใครเปิดไปแล้วได้อะไรบ้างคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวก็คอยอ่านให้อยู่แล้วนะผมคอยอ่านอยู่ว่าใครเปิดได้อะไรบ้างมาแชร์กันได้นะครับทุกคนมา50เม็ดแรกของผมดูซิว่าจะออกเลยไหมเบโต้ของเราจัดปะ ปีก่อนนะปีก่อนออกง่ายปีนี้ก็ต้องออกง่ายดิผมมันชะตาผูกกับเบโต้อยู่แล้วเอาจริงปะID ผมเนี่ยไม่เคยพลาดกับเบโต้สักตัวเลยจะพูดถึงแล้วนี่ก็อย่าหาว่าอวยเลยนะฮะเบโต้นี่มีทุกตัวติด ID แอนิเมชันยังไง ถ้าได้แอนิเมชัน God จะดีมากโอเคไม่ได้แล้วนี่ฮะ เพราะว่าตู้ฮีโร่ก็จะเป็นตัว SSR ได้ ASR มาเนี่ยเป็นตัวจากภาคฮีโร่หมดเลยเว้ยถ้าเกิดว่าใครได้แอนิเมชันซุปเปอร์ไซย่า God จากตู้เนี่ยคุณโชคดีมากนะเพราะว่าคุณจะได้ ASR ที่มาจากภาคฮีโร่เนี่ย3ตัวขั้นต่ำแต่เมื่อกี้ก็ไม่ได้นะครับมาลุ้นกันตัวที่2ไปนับตอน feature แล้วมั้งเนี่ยไม่น่าโผล่มากลางทางเท่าไหร่แอนิเมชันแบบนี้3 4ไม่อยากไปเร็วเลยอ่ะมีเปิดได้แค่3 multi นะงบแค่เนี้ย ตัวที่6ป่ะเนี่ย ทุกคนว่าไงเฮ้ย <laughs> ระหว่างทาง สวัสดีพี่ <laughs> Golden Metal Cooler โผล่มา ก็ได้อยู่ยังดีที่มันโผล่มาระหว่างทางถือว่ามันแถมให้ไงยังมี feature ด้านท้ายอยู่นะครับก็มันมารอต่อคิวทำคลิปและได้นี่มาเพิ่มเนี่ย2ทางพอดีนะผมมีอยู่แล้ว1ทางนะครับ ยังไงยังไงยังไงตัวท้าย ฟึบฟับเบจิโต้ มันต้องมาแหละเบโต้ล่าสุดอย่างเบอร์วายร่างบูผมก็ได้ผมไม่เคยพลาดหรอกเบโต้สายฟรีเบโต้ศึกชิงผมมีหมดเบโต้ฮีโร่ร่าง4ของเก่ายังมีเลยดังนั้นเบโต้ร่าง4 Limit Breaker อะไรของมันเนี่ยมันจะไม่มีได้ยังไงวะเฮ้ยมันก็ต้องมีอยู่แล้วไม่ว่าทุกคนมันก็ต้องมาอยู่แล้วไง ดีใจเหมือนเปิดได้ LR เลยไม่ได้ดีใจอะไรอย่างนี้มานานแล้ว <laughs> ดีใจเหมือนตัวเองเปิดได้ LR เลยไม่ได้ดีใจอะไรอย่างนี้มานาน <laughs> เอ้ยแล้วเบโต้ออกจริง มันทำให้ผมนึกย้อนไปตอนที่เบโต้4ตัวสีเหลืองมาครั้งแรกเลยนะเหมือนว่าเปิด multi แรกออก feature ตัวท้ายเหมือนกันนะโอ้นั่นแหละนะครับทุกคนเราได้คลิปแล้วนะฮะวันนี้คือ happy ล็อกเลยล็อกเลยนะคือนายมันสุดยอดอยู่แล้วนะครับผมบอกเลยว่าผมเนี่ยมีโชคชะตาที่ผูกขัดกับตัวของเบโต้เว้ยมันไม่เคยทิ้งผมไปผมบอกเลยว่าโชคชะตาผมเนี่ยมันได้ผูกมัดไว้กับเบโต้แล้วเว้ยไม่ว่าจะเป็นร่างไหนเบโต้ใน ID ผมเนี่ยมีทุกตัวบอกเลยขอบคุณมากที่แกมาหาฉันถึงแม้เราจะเกลือแบบตู้โกคู4แต่ถ้าได้มันมาจากตู้นี้ก็ happy เหลือเกินไปครับเปิดให้หมดเลย150เม็ดนี้ไม่เสียใจอะไรอีกแล้วนะฮะไปลุ้นตัวใหม่เพิ่ม ถ้าได้พวกร่าง3แบ็กมาก็จะยิ่งดีไปอีก โกฮังพิกาโลบินมาแล้วนะ เหมือนเมื่อกี้เด๊ะๆเลยนะครับ ตอนนี้คือ ได้อะไรมาก็ดี god ไม่ god นะครับลุ้น god เมื่อกี้ god ได้จะเจ๋งมาก ตอนนี้ผมได้เบโต้มาแล้วถามว่าผมอยากได้อะไรเพิ่มจากตัวใหม่4ตัว5ตัว ผมอยากได้ เอาจริงไหมถ้าให้เลือกผมก็เลือกเบโต้ปลดทางเพิ่มอะตัวอื่นผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะไอโกคูแบ็กล่าง3อะผมไม่ค่อยชอบผมไม่ค่อยจะอะไรมากไงคือได้มามันก็ดีสำหรับคนทำคอนเทนต์แบบผมอะจะได้ทำคลิปตัวละครเพิ่มแต่ถ้าเอาความจากใจจริงอะเอาเบโต้ปลดทางก็จะแจ่มมากเลย <laughs> ไม่อยาก <laughs> โอ้โหเบโต้ปลดทาง เบโต้มันรักเราอะทุกคนเบโต้มันรักผมเกินไปหรือเปล่า เบโต้4ตัวเก่าโผล่มาระหว่างทางอ่ะ เฮ้ยอะไรอย่างนี้มันไม่ได้ออกง่ายๆนะเพราะมันเป็นตัว ASR จากภายในตู้นะไม่ใช่ feature การันตีนะเว้ย ไอพวกตัวละครของปีกันก่อนอย่างเงี้ยหาออกยากนะผมบอกให้เพราะตัวมันเยอะด้วยนะครับ ยังไง ฮึบ น่าจะตัวท้ายหรือเปล่า เฮ้ยจะปั๊บปั๊บ โอ้โห ครบถ้วนครบรสเค็มเปรี้ยวหวานเผ็ดมาหมดนะครับ ได้โกคูแบ็ก3มาอีกแล้วโกคูแบ็กที่เป็นร่าง3แล้วก็ใส่หน้ากากคาเมนไรเดอร์มีดาบด้วยแล้วก็สามารถแปลงร่างเป็นร่าง3ที่มีพลังอะไรของแม่งไม่รู้เป็นสีทองคืออะไรไม่รู้อ่ะรอทำคลิปแล้วกันนะ นี่ไงมาหมดแล้วนะครับ <laughs> happy เลยอะไรว่า100เม็ดมัน happy ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยบ้าไปแล้วครับ ต่อมาสุดท้ายอีก50เม็ดผมได้เบเกโต้ผมได้โกคูแบ็กแล้วผมก็ได้เบเกโต้ตัวเก่าปลดทางโอ้โห สุดยอดจริงๆฟินอะ ช่วงนี้คือ happy เลยชีวิตชวาเรา ที่เหลือก็ ได้ตัวอะไรมาคือไม่ขัดแล้วนะครับเราได้เบโต้มาแล้วไปมันติท้ายทุกคน ตอนนี้คือผมได้อะไรมาเพิ่มผมก็สบายใจหมด ซุปเปอร์ไซยาก็อดจะมาเยือนหรือไม่ มันต้องเยือนสักรอบแหละ1 ปี 1 หนนะหายเลย พูดอยู่หายเลยซุปเปอร์ไซยาก็อด โอเคนะครับ เฮ้ยคือมันออกระหว่างทางให้ผมนี่ก็ถือว่าโชคดีแล้วนะ ออกระหว่างทาง2 multi เลยนะเปิด2รอบก็ออกระหว่างทาง2รอบนะครับ บางทีมันจะไม่ค่อยออกระหว่างทางเว้ยเพราะว่ามันไปการันตี feature แล้วไงออกระหว่างทางอ่ะถือว่าโชคดีตัวที่เท่าไหร่เนี่ย3ป่ะ4ไปครับ ผมไม่อยากนับแล้วล่ะผมจะไปเลยแล้วกันตรงนี้ ตัวท้ายรอตัวท้ายอย่างเดียวลุ้นตัวท้ายอย่างเดียวเลย เฮ้ยมันปลดทางจริงว่ะ <laughs> มันปลด1ทางด้วยเฮ้ย เท่ากับว่าเบโต้ใหม่ผมก็1ทางเบโต้เก่าผมก็1ทางอะไรวะเนี่ยบ้าไปแล้วทุกคนโอ้โห happy เลย150เม็ดอย่างเงี้ยคืออะไรกันนี่มันคือสายใยของเราที่ไม่เคยจะถูกตัดขาดออกจากกันได้เลยครับ มันคือสายใยความผูกพันของเราที่ไม่อาจจะถูกตัดขาดกันได้ระหว่างผมกับเบโต้อะดูดิ อะไรอะ150เม็ดเบโต้3ตัว เป็นการเปิดตู้ฮีโร่ที่ว่าไม่ได้เสียเยอะแล้วก็ happy มากๆเลยนะฮะ นี่แหละที่ผมชอบตู้ฮีโร่มันชอบให้อะไรดีกับผมมาหลายปีแล้ว นะขอบคุณจริงๆ ทำให้ความเกลือจากตู้โกคูสีนี่คือหายไปเลยอ่ะหายไปเงียบเลยเว้ย ความเกลือที่ว่าเปิดไปเกือบ1,000 เม็ดไม่ออกนี่คือแบบยิ้มเลยอ่ะเหมือนแบบถูกขจัดคราบออกไปแล้วนะครับได้เบโต้ตัวใหม่มา1เส้นทางนะฮะก็เดี๋ยวรอทำคลิปกันได้แล้วก็มีตัวละครเก่าด้วยนะผมแอบไปเล่นตัวเบโต้ตัวเก่าร่าง4 ECA มาแล้วอ่ะผมตกใจมากที่ว่าแม่ง damage แรงขึ้นโคตรๆเลยเว้ยเอาไปลงเล่นด่าน Burst Mode มาคือตีแรงมากก็เดี๋ยวรอดูในคลิปนะครับผมไม่ spoil แล้วกันแต่ทุกคนน่าจะ ได้ไปเล่นเองกันแล้วแหละถ้าเกิดว่าใครมีนะครับแม่งแรงกว่าที่คิดเยอะมากซึ่งเบโต้ใหม่ก็ไม่รู้เหมือนกันต้องลองเล่นกันนะครับอีกทีหนึ่งบอกเลยว่าใครเปิดได้เบโต้มาเนี่ยคุณฟาร์มเหรียญเปลี่ยนร่างให้มันก็แป๊บเดียวนะมันมี mission เพิ่มมาด้วยเป็น mission ที่แจกจ่ายเหรียญอัพร่างให้กับเบโต้เหมือนกันมันเป็น mission คล้ายๆกับของเวอร์ไวอ่ะที่ว่ามันจะแจกเหรียญ Dokkan Awaken ให้ก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับมันจะเป็น mission อันนี้ Dokkan Awaken Support Campaign มันจะแจกเหรียญของเบโต้ตัวใหม่เอาไว้แบบฟาร์มอัพร่างได้ไวขึ้นนะครับบอกเลยว่า happy สุดๆสำหรับปีนี้ของผมเปิดออกได้เร็วมากแล้วออกถี่ด้วย150 เมตรที่แบบโคตรคุ้มนะครับใครเปิดกาชาฮีโร่ปีนี้ผลประกอบการเป็นไงบ้างนะครับเปิดกี่เม็ดได้ตัวละครไหนกันบ้างปลดกันได้กี่ทางคอมเมนต์บอกกันได้คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับไปเลยครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม